ลือหนัก เทพมนตรีแจ้งข่าวจับตากุมภาพันธ์นี้ก้าวไกลอาจถูกยุบ วันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากที่พรรคก้าวไกลได้มีการประกาศนโยบายทางการเมือง จนเรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ในประเด็นของการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และมาตรา หนึ่งหนึ่งหก ล่าสุดด้านนายเทพมนตรีลิมปะพยอม ประธานเครือข่ายศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์พรรคไทยภักดี ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเป็นนัยยะสั้นๆ ระบุว่าพรรคก้าวไกลอาจถูกยุบเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม โดยในโพสต์นี้ได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย บ้างก็บอกขอให้เป็นจริง บางคนแสดงความเห็นว่าพอยุบแล้วก็ตั้งขึ้นมาใหม่ วนเวียนเหมือนเดิม และมีเข้ามาถามถึงคดีของนายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้าที่ถูกดำเนินคดีในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มีความคืบหน้าบ้างหรือยัง ด้านนายเทพมนตรีก็ได้มาตอบกลับว่ามีความคืบหน้าแล้ว เดี๋ยวเรามารอติดตามข่าวกันต่อไปเลยนะคะว่าก้าวไกลอาจถูกยุบจริงหรือไม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ